มึงไอ้ใครก็จะถามชื่อกูบอกชื่อมาก่อนสิเว้ย
เอามึงอยากรู้เหรอ
กูนี่พยายามหาน้องกษัตริย์แห่งนครธมนี่
เฮ้ย
แล้วพวกมึงเป็นใคร
โอ้
นี่มึง
พญาผานอง
พ่อของไอ้แสนของเมืองใช่ไหม
เออกูเองนี่แหละ
ลูกมึงอะทำเด็กกูท้อง
มึงฟังให้ดีนะ กูชื่อว่าไอ้ไพ เป็นลูกพ่อขุนวิชัยกับแม่เฟื่องฟ้า ชัดไหม
นี่เจ้าเป็นลูกของเฟื่องฟ้าอย่างนั้นเหรอ
เอาถูก
ถ้าอย่างนั้น เจ้าก็เป็นหลานลูกสิลูกโอ้
หลายใคร
โตขึ้นเยอะเลยหลานลูก
โอ้โหนั่ง
นั่งลงนั่งนั่งลงนั่งลง
นั่ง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 
แหมวันนั้นยัง
มึงลบลุงกูอะ
วันนั้นยังชวนลุงไปอยู่เลย
ไปไหน
วันนี้มันกระชากหัวซะแล้ว
ไปไหนล่ะไปไหน
เจอมา
ต้องฟาดหาง
นี่เจอน้องบิ๊กผู้ยอดเย็ดเขาให้ ไงลูกหลานเล่นเลย
มึงรอกูแป๊บ เดี๋ยวกูเคลียร์ไอ้นี่ก่อน หยุดฉายากูไม่ต้องพูด
นะ
มึงใจดำเหลือเกิน หรือว่าน้องกูท้องอยู่
เออ
สั่งให้ลูกมึงลากมันไป
ทำได้ไง
มึงทรมานน้องกูใช่ไหม
ทำไม
เฮ้ย มึงไปเอาม้าไปหนึ่งตัวเชือกหนึ่งเส้น เอามาให้กูที่นี่
เฮ้ยเดี๋ยวตำรวจดอนพุธจับ
จับได้ไงอะ
เอาเอาม้ามา
ม้าตัวเป็นม้าขี่อะ
เอามาขี่ได้เลย
เออ ไม่ใช่ม้าแบบนั้น
ได้เลยครับเขาจะผิดเองครับ
เออเออ
เอามาทำไมเลยลูกแค่ตัวเดียว
ครับ เอ้า
เอามาสามตัวเลยเมืองเมืองลุงนี่มีม้าเป็นหมื่นหมื่นตัว
โอ้โห ตัวเดียวก็ติดหลายปีแล้ว ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเลยทำไมแน่นเลยวะ
ฟังดีนะ ตีดังเหลือเกินกูจะขี่ม้าลากมึงเนี่ยไปหาพ่อกูที่บ้านทุ่งทองกวาวมึงเข้าใจไหม มึง
นี่กูไม่ใช่ไอ้ชาบูนะลูกหัวกูอยู่ได้
มึงทำคนอื่นเขาเจ็บมามากแล้ว วันนี้มึงต้องเจ็บบ้างไอ้กล้วย
วันนี้มึงเจ็บบ้างไอ้บิ๊ก
กูไม่เจ็บ
มีสักวันหนึ่ง
กูมียาดี ไอ้กล้วยขี่ม้ามา ดีมากเออดีเออตีสามเลิก ขี่อย่างนี้ แหมเอวดีเหลือเกิน จะถึงกูไหมเนี่ย มา เอาลงก็โดนลงก็โดนลง
ให้ทุกท่านทุกนั้นถึงตัวนะครับ
เออ
พญาผานอง
ขอแป๊บนึง เออมึงใจดำแล้วใช่ไหม ไอ้กล้วยเอาเชือกมา
ชมการไล่รำมากับพระเอกน้องบิ๊กนะครับ
นี่สอนรามโปรโมทกูอีกแล้วกูต้องรำโชว์หน่อยแล้วมึง
ดูการยืนนิ่งของม้านะคะ
มึงมานี่ อ่า มึงใจดำแล้วใช่ไหมมานี่ ไอ้กล้วย
พริ้วไหวทีเดียว
ตีมัน
ส่วนทางด้าน ราชบุตร แสงคำเมือง ที่ฉุดกระชากครับพาตัวพิเพลินครับ มาเลยครับทางด้านทหารของเรา เฮ้ย นี่ครับ
อย่าทำอะไรพี่เพลินนะ
เสียดายครับทหารคนนี้มีฝีไม้ลายมือครับ
ถ้ารู้แล้ว
ถ้าหากว่าเขาไม่เป็นใบ้เขาก็ต้องบ้าฟังเสียงดูเลยครับ
เจ้า
โอ้โห
อย่าทำอะไรพี่เพลินนะ พี่เพลิน
สิบปีเต็มครับเป็นตัวนี้ เอ๊ะ แหมสำออยเหลือเกินสำออยเหลือเกิน เอ้า
พระบิดา
เฮ้ย
พระบิดา
พี่เพิร์น
พี่เพลิน
แต่ก็มึงช่วยด้วยลูก
ช่วยด้วย ปล่อยพ่อคนนี้นะ
ก็มึงปล่อยน้องกูสิ
ปล่อยพ่อคนนี้
ปล่อยน้องกูสิวะ
ถ้ามึงไม่ปล่อยกูจะฆ่าพี่เพลินน้องสาว
เอาเลยไอ้แต่เข้าเมือง มึงจะฆ่าลูกกับเมียมึงก็ได้ลงคอมึงก็ฆ่าเลยเอาสิมึงฆ่าเลยสิ ไม่กล้าดีวะ
มึงจำคำกูไว้ ถ้าพระกูใช้คำมือ
พี่เพิร์น
จะเขียนว่าแม่ของคนแรกและคนที่สองคือพ่อมึงคือพี่ชาย
พ่อ มึงเก่งแล้วใช่ไหมพี่เพิร์นระวังตัว ช่วยพ่อด้วยลูกช่วยพ่อช่วยพ่อเหรอวันนี้
ช่วยพี่เพลินด้วย พระบิดา
แต่เข้าเมืองปล่อยน้องกู
แล้วยื้อแย่งครับพาตัวของพิเพลินหลบหนีไปครับ
พระบิดา
เอาครับแสงกระมือก็ตามเจ้ากล้วยขวางเอาไว้ครับ
ไอ้กล้วย ลงไป ไอ้กล้วย มึงอยากลองดีใช่ไหมอยากเข้ามา โอ๊ย
แล้วแย่งมาไปขี่อย่างนี้
เอาละ
โอ้โห เอาแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ดีดครับดีด
เอามาขึ้นมา
โอ้โหดีด
ไอ้กล้วย
พยายามพาม้าหนีครับเอาแล้วครับ
นะ
ชมการแสดงกันไปเรื่อยๆครับ โอ้ เอาไว้ยังไงล่ะพาเจ้าไปไหนนะเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ แหมตลกเหลือเกินครับคนนี้ เออไอ้กล้วยครับวิ่งหนีแสงเข้ามือมา
เอา
โอ้โหขี่ม้า
ไอ้กล้วย
โอ้โห ไอ้กล้วยหนี
ไอ้กล้วย เอามา
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง